อันนี้เฮานี่ล่ะ
งวดนี้ขอรัฐบาลไทยด้วยครับเดือไก่หอดรัฐบาลไทยอะ
อย่าลืม
แต่ว่าก็แต่ว่าฝันดีน่ะฝันเห็นแม่เจ้าของเนาะ
ครับ
อืมค่ะแม่
ฝันเห็นแม่ที่ซุ่มตายไปแม่เทิงอ้ายเทิงน้องเพิ่นมาหมดฝันว่าเจ้าของไปตลาด
ที่แม่น่ะฝัน
อันนี้ในตลาดเรากระเป๋าเสีย
ค่ะ
กระเป๋าเสียแล้วบัดนี้หากระเป๋าขับตลาดอยู่จนค่ำบัดนี้นี่หมู่แม่กับหมู่ลุงเลยมา
ค่ะ
เลยเจ้าของสิได้ขึ้นรถโดยสารเนาะหมู่แม่กับหมู่ลุงแล้วว่ามาแม่มันขึ้นมาขึ้นน้ำน้ำกัน
ค่ะ อืม
บัดนี้มันจะซุ่มตายเบิดเลยอยู่ในรถน่ะ
อืม
ตายเบิดทุกคนใช่
ตายหมดทุกคน
แม่น บักหลายคนเนี่ยแต่ว่าเขา
อยู่ในรถ
แม่นรถน่ะเป็นรถดำๆที่ซุ่มทหารนี่แหม
โอ้ค่ะ
เป็นดำๆบัดนี้นี่ ก็ได้ว่าเอาข่อยเสียข่อยไปจังได๋ก็บ่เห็นเอากระเป๋าเงินข่อยอะไรเขามาซื้อของนั่นแต่อยู่ไสเขาบ่มีเงินค่ารถนั่นนั่นนั่นโอ้ยมันกระเป๋ามันลืมอยู่ตลาดนั่นอัน อันมุตูนับแล้วมันมีเงินอยู่หมื่นหนึ่งบาทจังซี่เด้
โอ้
มันมีเงินอยู่หมื่นหนึ่งมึงเอาเอาเอาคืนให้มัน
ค่ะแม่
ว่าจังซั่นเอาเอาคืนให้แล้วมื้อเจ้า
ผู้ผู้ตายมันบ่เว้านี่
แม่ผู้ตายแม่เจ้าของนี่ล่ะบ่บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อเลยมันก็ฝันเห็นขึ้น
เอาค่ะ แม่เพิ่นเสียอายุเท่าไหร่
เพิ่นเสียช่วงนั้นก็เจ็ดสิบสามปี
เจ็ดสิบสาม
แม่นเจ็ดสิบสาม
ค่ะแต่ยังบ่ทันได้เฒ่าคักเด้อ
เจ็ดสิบสามปี แม่แต่เพิ่นเป็นโรคเบาหวาน
อื
เพิ่นนี่ตาย
มค่ะ
พากันไปไปบูชานั่นล่ะมื้อวันศีลน่ะก็แล้วโอ้แม่ไอ้อันนั้นลูกโชคลาภลูกแม่จะแต่ปงบวชมาซั่นว่า
อืม
บัดนี้นี่เพิ่นก็บ่ได้ให้เป็นตัวเนาะ แต่มีแต่มึงอย่าหาหลายอันรถมือตัวก็สิออกดอกมือไม้ไว้
แสดงว่าอันแม่เลื่อนนี่เว้าก่อนที่สิฝันแม่นบ่นี่บอกเพิ่นนั่นมาขอโชคให้
บัดนี้นี่ แม่น แม่นบอกก่อนมื้อวันศีลนั่นเด้มื้อวันศีล
แม่ก็เลยก็มาเข้าฝันนี่ล่ะ
แม่เขาฝันมื้อคืน
โอ้ค่ะแม่
มันนี่ได้ว่าเอาเข้าไปแล้วหาขับตาจนเหงื่อออกให้หาหากระเป๋าน่ะ
ค่ะ
กูไปลืมเลยจ้ากูซื้อของให้ใครให้เจ๊กูสิมีเงินให้กับเจ้าแม่นบอกกระเป๋ากูไปรู้เสียเฮียเฮียใส่อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ถามไผกระเจ้าก็บ่บอกบัดนี้นี่ กูสิมีเงินดอกบ่เห็นสิไปขึ้นโดยสาร อันนี้โดยสารถ้าถ้าเฮานี่มันจะเป็นสีฟ้านะ บัดนี้ไปขึ้นเอ้ารถคือดำแท้ กล่าวใจก็บ่ได้ก็บ่ขึ้นนะแม่
ค่ะ
บัดนี้หมู่เลยว่าอันเอาเอาเอากระเป๋าให้มันเด้มันขึ้นมาพวกคนเราสิออกเลยมันมาทันดอกทันเมื่อชิวรุ่นอ่า
อืม ค่ะ อืม
เมื่อเลยก็ถิ่มกระเป๋าให้กระเป๋ากระดำดำบัดมาเขาจับผ่านเป็นกระเป๋าเขาคือเก่าแม่กระเป๋าไล่ๆไง
ค่ะ ค่ะ
บางหมอเดี๋ยวของไปนับเงินเด็กแต่ว่าว่ามึงต้องไปนับบอกเด้อมึงตัวนับบอกเงินนี่อยู่หมื่นหนึ่งเบอร์บาทจังสี่
อืม อื มบ่ต้องนับมีอยู่มื้อหนึ่ง
แม่น แม่นอันเงินนึงบ่เสียดอกมึงตัวใดมึงต้องไปหามึงเห็นแล้ว
โอ
เอาโลดนั่นมีหมื่นเดียวนั่นนี่หันบาทจังสี่ล่ะ
้ จ้ะ ค่ะ
ก็ได้ก็โอ้ยพระเจ้าไม่โซขึ้นขึ้นสี่อันจังสี่เนาะเอออะไร
ค่ะ วันนี้เฮาว่าจังไดบาดนี้โศกเฮาตัวใดละบัดนี้
จ้า
อายุเพิ่นบ่
กะ
เจ็ดสาม
ดึก เจ็ดสามแบบที่เขาสิซื้อหนึ่งศูนย์นั่นเลยว่าเพิ่นว่ามีอยู่หมื่นหนึ่งไหม
มื้อหนึ่งก็ต้องหนึ่งศูนย์ไว้สุกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
แม่ แม่
เนาะแม่เนาะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแบบที่คือสิหนึ่งศูนย์ศูนย์ไปจัง
หรือว่าที่อันเจ็ดศูนย์หนึ่งงวดที่แล้วอะ
เนาะ อายุ อายุเพิ่นเจ็ดสิบสาม
อายุเจ็ดสิบสามปี
วันนี้สมมติว่าอายุเพิ่นเจ็ดสามแม่นว่าเจ็ดสามหนึ่งบอกเจ็ดสามศูนย์ไปจังซี่บอก
ฮะ ก็บ่ก็แล้วแต่แม่ที่ตีอันลูกที่เขียนให้
เนาะ
เอฟ ซี เบิ่งว่าสมมติว่าแม่เนี่ยเลื่อนฝันแบบนี้แม่เลื่อน
เออ
เอ่อตีแบบใดหั่นน่ะ
อ๋อ
เพราะว่าแม่เลื่อนนี่สิแม่นเลขกว่าซุมหนูอีกเพราะว่าฝันไผฝันมันนะ แม่นบ่แม่ถ้าแม่นแม่ฝันเห็น คุณยายจังซี่คุณแม่สิตีตัวใดแต่ว่าที่แน่ๆคือเขาเอาอายุเราเป็นหลักเนาะ
อายุเจ็ดสิบสามปี
แต่ว่าคนตายนี่มีศูนย์บ่
ตายบอกแต่วันนี้บ่ใจเดี๋ยวเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเป็นศูนย์แล้วเพราะว่าเพิ่นมาปองดาบใช่ไหม
เนาะ เนาะ
เพิ่นบาแม่
ค่ะ
โคน โคนก็ต้องศูนย์อยู่แล้วโคนมันมันสักคมมาเขาอะไรก็เป็นศูนย์
อืม แม่น แม่น แต่ว่าคนตายนี่ต้องมีศูนย์นำบ่คือจะใด
เขากะ เขากะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งไว้แม่นบ่ล่ะเจ็ดสามสามเจ็ดไป
ศูนย์ก็มีเนาะ ต้องมีศูนย์พร้อมเนาะแม่เนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวสิลองเบิ่งอะไรประจำวันเนาะประจำวันที่
เบิ่งไปคือบ่เอามาเบิ่งคือบ่เบิ่งใส่เก่งใส่กันเนี่ยเอาเอาเก่งใส่กันเดี๋ยวนี้ล่ะ <laughs> หาเบิ่ง
มีอยู่ในโทรศัพท์ ไอ้ หมอลองลองเบิ่งกันทายของยายโสไว้ไหมเอ้
โอ้คุณยายนั่นอยู่ไสคุณยาย
เพิ่นไปหน้าเพิ่นบ่รู้จักได้ว่าเจตังสิมา
เอาบ่ เฮาก็บ่รู้ว่าสิมาเนาะนัดกันวันที่
แม่น
เอ่อหนูบอกว่าสิบสามหรือสิบสี่นี่ล่ะหนูเว้านั่น
บ่ไปไปหน้าติ เพิ่นลืมบ่คือ
บ่เป็นหยังดอกหาหน้ากันเห็นแล้วก็จากอันนั้น
แม่น
อันแม่แม่เบิ่งประจำวันแล้วแม่เก่งใช้กับความฝันน่ะเดี๋ยวให้แอดมินเขียนเลขโซ่พี่น้อง
อืม
ค่ะ เพื่อได้เฮ็ดบุญนำกันเพื่อโชคเพื่อมาเด้อท่านผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวลองเบิ่งอัน จ้า แต่เราเขียนไว้อยู่โอ้ย
แต่ว่าแม่เลื่อนเพิ่นก็เฮงอยู่ตลอดดอกเพราะว่าเพิ่นเสี่ยงโชคส่วนมากก็สิเป็นลาวพร้อมหั้นนะ
ทางไว้อยู่ นี่เด็กค่ะ นี่เด็กจ้ะอันที่ได้ประจำวัน
โอ้เอาแม่เบิ่งเลย
ประจำวัน
หาเบิ่งอันให้ เอฟ ซีเบิ่งมันสิอันนั้น
ไอ้ มันเป็นวันศุกร์แม่นบ่คะนี่จะออกนี่
วันศุกร์แม่
อันนี้วันเสาร์ วันจันทร์
จ้ะ
อันนี้วันศุกร์ นั่นมีอีดีเด้เจตามีมีจริงๆหนึ่งศูนย์ก็มี
ตัวไหนแม่ นั่น
นี่เด็กหนึ่งศูนย์ก็มีสามเจ็ดเจ็ดสามก็มีนี่เด็ก
อืมใช่แม่
นี่เด็กเหมือนเด็กเราเลย
แม่นั่งนี่ก็ได้
นี่เด็กนี่เด็ก นี่เด็กค่ะนี่เด็กนี่เด็ก
อืมจ้ะ
มีหกศูนย์ นี่เด็ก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 นี่วันศุกร์ใช่ไหมหกศูนย์สามศูนย์ศูนย์เจ็ด
โอ้ จ้ะ โอ
เจ็ดสี่สี่เจ็ดมันเด็กเขาไม่ได้สี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่
้ เอาแม่นจ้ะ
แล้วก็หกสามสามเจ็ด
นี่สามเจ็ดของอันนี้ก็มีเลย
นี่ สี่ศูนย์ของยายเดือนก็มี
อายุเล่าก็มีนี่
แมน
ไอ้สี่ศูนย์ของแม่เดือนก็มีคือกัน
หนึ่ง แมน หกเจ็ด
ของพ่อตั้ง
สามสี่นี่หนึ่งศูนย์ก็เขากันหมดหมดเลยเนาะ
พ่อตั้ง ของพ่อตั้งก็มีค่ะ
เห็นมาหากันหมดนั่นสิบแปดเจ็ดแปด
แมน แมน
หกสี่สามหนึ่งกับนี่
อืมถ้าแม่นแม่จกเด้อบ่านี่ เอาจกใส่ความฝัน
จะได้ว่าฝันสมมุติเนาะ
เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดสามหนึ่ง
จ้า
แม่เท่ากับที่ว่าอายุเป็นเจ็ดหนึ่งแมนบอเจ็ดเจ็ดสามบอเท่ากับเอาเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ไปจังสิ
จ้ะแม่ เจ็ดสาม อ๋อ แมนแมนแมน
เจ็ด
เนาะ
แมนแมน
สามหนึ่งเจ็ดสามศูนย์
แม่นสมมติว่า
เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามศูนย์แมนอยู่แม่
อายุ แม่น
คืออยู่
ว่าฝันเห็นคนน้อยเห็นมันเขาเลยเด็กเนาะคือยายสูวานเลยนะคือว่าถ้ามันสุก
ค่ะ
อาจจะมี
อันเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามศูนย์แล้วเอาตัวเก่าตัวเก่าเฮามันเจ็ด
เจ็ดสี่ เจ็ด
ศูนย์หนึ่งบอก
สี่สี่เจ็ดห้าเขาจุดจุดถูกบอกมือน่ะ
โอ้อันเมื่อนั้นของพ่อจังเนาะ
มือน่ะสี่
เจ็ดศูนย์หนึ่งบ่แล้วฝันเนาะโอ้ความฝันเล่าเนาะทั้งหมดที่แล้วเนาะอันนั้นเนาะ
โอ้ เจ็ดศูนย์หนึ่งมันกับใกล้ๆกันแน่เนาะกับทำกันเนาะกับตัวเก่าเนาะ
แมนแมนแมน
เจ็ดศูนย์หนึ่งนี่
แมน
ก็เก็ตมากตัวเนี้ย
อืมวันศุกร์มันเป็นวันอย่างวันเจ็ดบอก
อ๋อเขียนแล้วมาให้แม่เบิ่งตัวใดวันวันศุกร์แม่
นะ นั่นโอ้มันบอวันศุกร์แล้วมันเก่งวันมันมันเก่งตัวหกคือ
ศุกร์นะมันหก
วันหกบอก
แม่นแต่ว่ามันยังว่ามีหกเนาะ
อืม นี่ดิ
มันมีหกแค่บ่กี่ตัวได้มีสามตัว
นี่ดินี่ มีดินี่ดิ มีมีหกศูนย์
โอ้โอ้มีหลายอยู่
หกสามหกเจ็ด
จ้ะ
หกสี่
จ้ะ
หกหนึ่งหกแปด
จ้ะแต่ว่าเอาหมดบ่ได้แล้วแอดมินก็เงินบ่หลายปานนั้น
นี่ แม่น
<laughs> คัดเอาเนาะแม่เนาะ
เข้ากับคัดเอาจ้ะ
ค่ะ
แต่พูดถึงว่าเห็นบองหวดมันออกมือวันนั้นนี่ทั้งบองเพิ่นมันมันพฤหัสเนาะนี่ห้าศูนย์มันบอ
ค่ะแม่
เพิ่นว่าห้าศูนย์นี่มันออกห้าศูนย์กับ ตัวได้ก็ละ ตัวได้ก็มันออกมาก่อนแปดแปดศูนย์บอก
อ๋อแปดศูนย์ห้า
มันห้องยายโสน่ะ แปดศูนย์ห้านี่ไม่มีแปดนี่ออกห้าศูนย์ตัวเดียว
ไปออกหาศูนย์นะ เฉพาะเราทวงเนาะแม่ยังก็ซื้อเรา
นี่ยายโส
อ๋อแม่สู
นี่เดี๋ยวเราได้ขอไทยเป็นไว้นี่เห็นไหมนี่
จ้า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 
เห็นไหมของเรามันออกเข่าหมดเลย
ก็ซื้อเลขอยู่บ่ละแม่น่ะ
ซื้ออยู่เพิ่นก็ซื้อ
ซื้อนิดหน่อย
ก็ซื้อตัวละสิบบาท
อ๋อเพิ่นซื้อมาเลยบอกคันเพิ่นซื้อ
เพิ่นนี่มันสิสี่ร้อยจังซี่นะเพิ่นว่า แม่นถ้าเพิ่นซื้อเพิ่นสิซื้ออะไรเรื่องของประจำวันจังซี่
อ๋อ
นี่
เอาแม่โซ่โซ่ เอฟ ซี เบิ่งเลย เอา
เอาไปมันบ่หมดตาเด้
เอาเอาลงนี่ก็ได้ อ่าเอ้ยนั่นล่ะ
เอาตัวตีใส่ความฝันเนี่ยเพราะว่ามันหลายโต
โอ้ย แม่น
เนาะครับเนี่ยเนาะอันนี้เอาตีใส่ความฝันเนี่ย
จ้า
อ๋อ เอาจักจะเธอ เอฟซีเบิ่ง
อ่ะแม่เอาตัวนี้ละโซ่อีกนะ
เอาบ่เป็นหยังแม่ตัวนี้ก็ได้
จ้าจ้า
สวัสดีละคัดมาจากความฝันกับเด็กประจำวัน
เอาแม่เบิ่งซะก่อน แม่เบิ่งซะก่อนว่าแอดมินเขียนถือ คือบ่ถือหรือว่าเพิ่มเติมตัวใด
ยัง เจ็ดสามเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามศูนย์
ค่ะ
ไม่ขาดไปได้ครับเนี่ย
ไอ้เมื่อขาดดอกแต่ว่า
ก็ขาดหรอกนะครับเนาะ
เขาเอาตะละเก็ดขึ้นเลยเนาะ
ครับ
เขาบ่ได้เอาเอาตะละเก็ดขึ้นเขาบ่ได้เอาแบบ
อืม
ครับ
เขาบ่ได้เอาแบบ
ให้กลับเอานะครับเนาะ
เอากลับเอาแต่ละเอาเอาเจ็ดสามหนึ่งก็มากันเนี่ยเนาะ
ครับ
จ้ะ
เจ็ดสามหนึ่ง เนี่ยตัวให้เจ็ดเข่าเนาะบัตร
จ้ะ
สองสองตัวก็มีแต่สามเจ็ดหนึ่งศูนย์นั่นเนี่ยจากคือว่า
อ๋อหนึ่งศูนย์นำ
หนึ่งศูนย์ที่แบบเพิ่นเอากระเป๋าให้ไหมคะว่ามีเงินอยู่หมื่นหนึ่ง
อ๋อ อ๋อหนึ่งศูนย์เพิ่นให้เอาสองโตใส่น้ำหนึ่งศูนย์เอาเขียนเขียนลงไป
อ๋อ เอาสองโซใส่น้ำหนึ่งศูนย์แล้วผมจะเขียนเพิ่มให้
จ้าหนึ่งศูนย์ จ้า พอเพิ่นว่านั่นเนี่ยกระเป๋ามึงหาเห็นบ่ต้องไปหาดอก
ครับ
เราเห็นแล้ว
กูมูตูนับแล้วเงินเห็นหมื่นหนึ่งเพิ่นว่าจังซี่
แต่ว่าฝันลักษณะนี้คันของเฮียของหายก็คือได้
อืม
เนาะได้คืนนั่นแหม
แม่นได้ขึ้นมาว่ามึงบ่ต้องไปหามันเมื่อยดอกนี่มึงต้องสิขึ้นรถแล้วมึงสิขึ้นน้ำมูตูบ่
จ้า
ก็ได้ว่าถ้ามึงเจ้าฟ้าก็ไปรถสิเมื่อชิวรุ่นก็ได้ว่า
จ้า
เดี๋ยวกันไปเนี่ยซุ่มตายไปทุกคนเด้เท่านั้น
โอ้ยอย่างมีศูนย์เด้อพี่น้องหมด
มีบ่มีบ่มีผู้อ่อนเจ้าคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยน้องพ่อแม่นี่ล่ะนั่งเต็มรถอยู่
มีแต่คนหูจักทั้งเบิด
มีแต่คนหูจักต่างตายเบิดหรอก
ในรถนี่ตายเบิดเลยบอก
แม่แม่
เอ่อเสียชีวิตเลยเนาะครับเนาะ
มีแต่เจ้าของบ่ตายอันแล่นหากระเป๋าแม่
ว่ามากระศูนย์หนึ่งพร้อมหนึ่งศูนย์
<laughs>
นั่นแหละ
อีกแล้วเจ้าไม่ได้เสียเนาะถ้าเจ้าเสียเบิดเนาะ
อันที่นี่เจ้าของกับมาอะไรแค่เจ้าก็เสียเบิดหรอกมีแต่เจ้าของบ่บ่อันนั้น
ครับ อืม
จังสิบอกค่ะ
แต่ว่าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งมันเลขที่ออกยากก็จริงพี่น้องแต่ก็
ครับ
เพื่อมันแม่นงวดนี่เนาะ
คือจะ
ครับ
บ่แน่
แม่จ้า
อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะแม่
อะไรก็เกิดขึ้นได้ก็ลองดูค่ะ
ของมันมีหักคนว่าไปได้เบิดคนว่า
จ้า จ้า
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อนะคะคุณแม่เลื่อนเพิ่นกะเว้าแล้วก็เล่าความฝันให้ฟัง เพื่อเป็นจักโศกเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ลองซิมลองอ่านเบิ่ง
ครับ
ซิมเบิงซิมเบิง
พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
จ้าพิจารณาเบิ่งเพื่อมันเข้าให้เฮา
ถูกใจก็จัดนะครับตัวได้คัดก็ดูเพื่อความบันเทิงเด้อครับเด้อไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นมาตรงใจวองสิเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
ครับ
งวดที่แล้วคุณแม่เพิ่นก็ถืออยู่ได้อพี่น้องค่ะถามว่าถือบ่ถือคู่งวดคู่งวดเด้อันเรื่องถือเลขเพราะว่าเพิ่นกับนักกีฬาเลขคือกัน <laughs> เนาะแม่
จ้าเทิงเล่าเทิงห้ามห้าน้อย
อ่ะแคปหน้าจอไว้ครับพอเป็นโค้งสุดท้ายเด้อครับเด้อเพิ่นก็คงจะบ่ฟันอีกแล้วเนาะครับ
แม่
จ้า
ชอบตัวไหนมากที่สุด
กับตัวหนึ่งศูนย์เท่านี้แหละค่ะ
ถ้าแม่นให้วงไหนแม่ที่วงตัวใด
ครับ
วงกับที่วงหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งไปนี่แหละค่ะ
โอ
ครับ
เพราะว่าได้เงินขึ้นไหมค่ะ
้
อ
ขึ้นบาทตัวนี้
ืม
ที่วงให้ ตัวนี้ป่ะแม่
มันบอกมันบอกโดนหน่อยเนาะ
สามตัวเด้
ครับ
แมน
บอกโดนหน่อย
มันบ่ออกหล่นแล้วสาม
ตัวนี้
ที่มาออกงวดนี้ว่าครับ
ตัวแม่วงตัวใด
แม่นมันออกยากตัวนี้มันเสียของเฮาเนี่ยไง
สามตัวแม่
เจ็ด เจ็ดสามศูนย์นี่วะ
แม่มักตัวใดเอา
ไอ้เจ็ด เจ็ดสามเอ้ยโอ้โหต้นตะพุงอยากตายแต่ตายไปแล้วเนาะ
มักตัวโต
ครับ
เจ็ดสามแม่น มาเจ็ดสามหนึ่งแต่ของกับเป็นหนึ่งซุ่มตายแต่ตายไปแล้วเนาะ
<laughs>
เอาพิจารณา
อาจจะเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งก็ได้นะครับเนาะ
เพื่ออยากให้เน้นๆกะ
เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์
แม่มาพอมาขวบคู่กับตัวนี้เนาะ
อ๋อเจ็ดศูนย์หนึ่งว่ะ
ครับ
นะจ๊ะเจ็ดศูนย์หนึ่ง
แม่ อ่ะ อันนี้ให้ให้วงคือบางคนกระทุนหน่อย แต่เฮาก็เบิ่งไว้คันว่าใครทุนหลายก็พิจารณาได้หมด
จ้า
เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาสุกๆมันหมานสุกูสุกคนโอ้
ครับว่าหลายตัวนะแม่เนาะ
พอแล้วถูกกับหน้ากับหลังเอาค่ะ
ว่าหลายตัวครับ
ค่ะ
ครับ
จ้า
เอาพี่น้องสำหรับ
จับวินวินเอา
สำหรับผู้ใดเด้อที่อยากเอ่อ ที่ขับขับรถผ่านมาบ้านน้าจานอยากไปอุดหนุนคุณแม่ คุณแม่เพิ่นขายของอยู่ใต้สะพานลอยเนาะแม่เนาะ
จ้า
อยู่สะพานร้อยเดียวอะครับอยู่หน้าจานเฮา
บ้านอาจารย์ ค่ะมีสะพานเดียวนี่
เอาแม่เว้าสู่เอฟซีฟังแม่อยู่ไสเกาะเอาลงก่อน
อ๋อครับ
อยู่
ก็ได้
สะพานลอยบ้านอาจารย์ค่ะ
ครับ
จ้ะขายอะไรบ้าง
บ้านอาจารย์ ขายกับข้าวสำเร็จค่ะมีปิ้งปลาปิ้งไก่
ครับ ตอนนี้หมดแล้วยังครับ
เมื่อละค่ะแต่ยังมือเสา
บอก
ขายดีเนาะ
ขายแต่ยังมือเสาค่ะขายแต่ตีสามหอดสามโมงเช้า
ครับ ครับ
อ๋อตีสามหอด
ค่ะ
อืม
สามโมงเช้าพี่น้องไปอุดหนุนคุณแม่ได้นะคะเพราะว่ากัน
ค่ะ
ครับเอ่อรถผ่านมาเธอหิวย่ามมื้อเช้าสิเดินทางเนาะซื้ออาหารไปเนาะแม่เนาะ
แต่มีข้าวเหนียวไข่พร้อมค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
มีข้าวมีแบบปิ้งปลาปิ้งหมู
ขายถึงกี่โมงคุณแม่
ขายหอดสามสี่โมงพอละค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่มดมดย่ำไหนค่ะ
ขายบดจากกันมาเนาะครับเนาะ
ก่อนเที่ยงเนาะ
ครับ
ค่ะตั้งแต่เช้าเลยมดย่ำไหนสองโมงมดกับเช้า
แม่ขายดีป่ะ
กะพ่อได้ขายเป็นบางมือบางมือกะฝืดจังน้อยบางมือกะได้ขายดี
ครับ
ค่ะ
กะพ่อได้ขาย
โชคลาภนี่แม่ถามเนี่ยเฮ็ดจะได้คือมีสุข คู่งวดเห็นน้อยนักที่สิหลุดเอาเว้าสู่
กะ
เอฟ ซี ฟังจัก
กะซื้องมไปหรอกนะ
จักหน่อย
ปูยาเป็นพักใส่บ่ครับ
อันคิดจะได้กับพากันสืบไปโหลด สมมติว่าโอ้ยมือมือคิดแล้วมักตัวนี้ก็ลองซื้อเบิ่งแล้วเทื่อกะถือเทื่อกะบ่ถือ
อืม
มันก็แล้วแต่เฮาสิอันนั้นมีโซ่
ครับแล้วแต่โชคแต่
แม่น
แต่ว่าก็มีคนซาอยู่ว่าคุณแม่นี่
ดวงเนาะครับเนาะ
ถูกทุกงวดพู้นล่ะพี่น้องก็อาจจะบ่เชื่อเนาะค่ะ แต่ว่าหากเพิ่นหักถูกทุกงวดอีหลีนะคะ
งวดละเล็กละน้อย
ค่ะ
งวดละหาสิบคูณหาสิบไปนี่ล่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ที่ผมบ่มีทุนหลายเนาะเฮาก็บ่กล้าซื้อหลายเนาะ
ครับ
ซิมเบิ่งซิมหลายๆก็ได้อะ
จ้า
<laughs> มันก็เลยถือเนาะแม่เนาะ
เอางวดนี้ให้ขอให้โชคดีอีกเด้อครับเด้อกับความฝัน
จ้า จ้าจ้าจ้า
เนาะแม่เนาะ
จ้า
ผู้ใดเข้ามารับชมก็ให้โชคดีไปนำกัน
อวยพรเอฟซีจักหน่อยเนี่ยส่งท้ายแล้วนี่นี่ ส่งท้ายปีเก่าได้นี่
หมอนี่บ่ยมือมือว่าทำเอ็ดผู้แน่จังส่งมาไว้บ่
เอายังเอาไปยังเอาเอาสองงวดนี่ละงวดสิบหกกับงวดสามสิบนี่ละ
อันนี้ส่งใจได้ให้ว่าเป็น
อวยพร เอฟ ซี ให้เขาโชคให้เขาหมานำเฮาเนี่ยเนาะ เนาะแม่
ว่าจังไดหลัง
ให้โชคให้หมาน
ไอ้โซ่ไข่มันเอฟซีมาสุกูสุคนนะคะให้มีลำลำด้วยๆมาสุกูสุคนให้มีโชคมีลาภหมด
ค่ะ
อย่าให้สุขให้จนมาสุคนให้ลำลำด้วยๆมาสุกูสุคนค่ะ
ค่ะ
ให้ได้เข้าปังๆเรื่องของหมู่เฮานี่
พี่น้องคันว่าไกลไปไกลมาอัน
จ้า จ้า
ทานมากกะแวะเล่นน้ำคุณแม่ทักทายคุณแม่ได้นะคะเพิ่นก็ขายของอยู่หันเพิ่นบ่ขี้องค์ดอกพี่น้องค่ะถ้าถามเลขเพิ่นก็สิบอกแล้วล่ะว่าตัวใดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ จ้า จ้า
เอาคุณแม่ค่ะให้คุณแม่ลำๆเรื่อยๆโชคๆมันๆลูกขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า จ้า ฟังมาสุกูสุคนนะคะ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของแม่เลื่อนเด้อครับเด้อประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแม่เลื่อนเพิ่นก็มีตัวเลขความฝันมาฝากนะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็เอาไปเป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อ ครับท่านผู้ชมแอดมินบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปอย่าเจ็บอย่าจนขอให้โชคโชคมั่นหมานกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ